เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่รายการเกมอย่างว่า อี พี ที่ สามสิบแปด กันแล้วนะครับ ก็อย่างเช่นเคยครับ วันนี้เกมดีๆอีกแล้วนะครับ เป็นเกมที่ภาพเนี่ยจะไปไปทางภาพเหมือน แต่ก็ปนๆแบบภาพการ์ตูนแนวการ์ตูนแนวอนิเมะมาด้วยนะครับ ก็ถือว่า อ่ารวมๆแล้วผมให้ texture ได้ดีมากนะเกมนี้เดี๋ยวผมจะรีวิวให้คะแนนไปให้ฟังนะครับ ส่วนใครที่ดูรีวิวตัวนี้จนจบแล้วก็ สามารถโหลดได้ที่ใต้คอมเมนต์เนาะซึ่งผมแนะนำว่าให้คนดูรีวิวให้จบก่อนนะครับ เพราะว่ามันจะมีบางจุด อยู่ที่ทุกคุณผู้ชมจะต้องรู้ด้วยเนาะก็เดี๋ยวผมจะไล่ไปทีละหัวข้อเลยนะครับ ในส่วนของที่ผมจะให้คะแนนในการรีวิวในวันนี้เนาะ ซึ่งตัวเกมในวันนี้จะมีชื่อว่า MyBully is Mylover นะครับ ก็เป็นตัวเกมที่ เขาเรียกว่าแนวแนวแบบ ใช้ชีวิตในการเรียน แล้วก็คือเอาจริงๆเนื้อเรื่องเนี่ยผมยังสรุปไม่ค่อยได้นะว่ามันจะไปทางไหนบ้าง เอาง่ายๆว่าเราจะต้องเจอกับ เพื่อนๆผู้หญิง อยู่ที่อยู่ในวัยเรียนเนาะแล้วก็ เพื่อนร่วมห้อง รวมถึงเพื่อนร่วมบ้านร่วมห้องอะไรอย่างนี้นะครับ ที่จะมีผู้หญิงเนี่ยเข้ามาอยู่ด้วยเนาะซึ่งเรื่องก็วุ่นวายมากเลย แต่ส่วนเนื้อเรื่องเนี่ยผมพูดเลยข้อข้อดีของเขาคือตื่นเต้นมาก เออจริงๆนะเกมเนี่ยเนื้อเรื่องตื่นเต้นมาก แล้วก็เนื้อเรื่องสนุกมาก คือเกมมันจะดีหรือไม่ดีเนี่ยมันอยู่ที่เนื้อเรื่องด้วยนะครับ ว่าเนื้อเรื่องเนี่ยเออเราต้องเจอแบบสถานการณ์ไหนบ้าง ซึ่งผมพูดเลยว่าคนเล่นเกมเนี้ยทุกคนเนี่ยตื่นเต้นกับมันแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนเนื้อเรื่องเนี่ยผมให้ไปที่ สิบ เต็ม สิบ เลยเนาะ ก็ต่อมานะครับในส่วนของกราฟิกภาพนะ ซึ่งผมพูดเลยตัวละครน่ารักมาก น่ารักจริงๆนะครับ อย่างที่ทุกคนเนี่ยได้เห็นกันนะครับ ซึ่งเราจะได้เจอกับหลายตัวละครด้วยประมาณ เจ็ดแปด ตัวละครเลยนะ ซึ่งจะแปดตัวละครเนี่ยเราแทบจะเจอกับฉากอย่างว่าทุกคนเลยนะ คือเจอทุกคนเลยแหละ ไม่ใช่แทบหรอก เอาจริงๆเจอทุกคนนะครับ แต่เจอในรูปแบบไหนบ้างนะครับ มีหลายฉากด้วย คือหนึ่งคนเนี่ยเราเจอในฉากอย่างว่าหลายหลายฉากด้วยนะครับ ก็ดีมากเลยเอาจริง <laughs> เนาะ แต่ว่าผมให้คะแนนไปที่ เก้าเต็มสิบ นะ เพราะว่ามันจะมีอยู่บางจุดเล็กๆสักนิดหน่อยนะครับ ที่ผมเออรู้สึกว่า มันยังไม่ควรจะได้ สิบเต็มสิบ นะ แต่ว่าเรื่องตัวละครความน่ารัก แล้วก็ความสวยงามเนี่ยเอาไปเต็มเหนียวเลยฮะ เก้าเต็มสิบ นะครับ ต่อมาในส่วนเรื่องเสียง เสียงเนี่ยผมขอพูดไว้ก่อนเลยว่า ผมประทับใจมากเลยในเรื่องของเสียงนะครับ เสียงประกอบของเขาเนี่ยคือ ผมชอบอ่ะ เออ มันไม่ มันไม่ค่อยมีในเกมอื่นที่ผมเคยเอามาลงนะ ที่ผมเคยมารีวิวนะครับ ซึ่งตัว อ่า เสียงของเขาเนี่ยคือแบบจะแนวๆแบบ ให้ ให้ความรู้สึกแบบผ่อนคลายอ่ะ คือพอเราเล่นเล่นไปแล้วก็เออ แล้วก็แบบ มันก็มีดนตรีมันแนวตามสถานการณ์ต่างๆเนาะ แต่ซึ่งตัวเกม เอ้ย ตัวเสียงของเขาเนี่ยค่อนข้างได้สร้างสรรค์นะ ผม ผมชอบมากเลย ก็แต่ติดนิดนึงไม่มี ไม่มีเสียงอย่างว่านะ แต่ว่าผมให้ไปที่ แปด เต็มสิบ เลย เพราะว่าเสียงเขา เออ เสียงประกอบเขาทำออกมาดีนะ ผมชอบมาก ทำให้เล่นแล้วสนุกไปด้วยนะครับ ต่อมาในส่วนของเรื่อง gameplay อ่าในเรื่อง gameplay ผมบอกไว้ก่อนเลยว่าไม่ค่อยมีอะไรเยอะ แทบจะไม่มีอะไรเลยนะ แต่ว่ามันก็มีบ้างนะครับ เล็กๆน้อยๆตรงนั้นตรงนี้เล็กๆน้อยๆไม่ไม่ค่อยมีอะไรมาก ส่วนใหญ่จะเป็นระบบภายในเกมซะมากกว่านะ แต่ก็ดีเหมือนกันนะ มันทำให้เล่นง่ายขึ้นนะ อ่ะก็ในส่วน gameplay ให้ไปที่ เจ็ด เต็ม สิบ นะครับ ต่อมาในเรื่องของการท้าทายนะครับ การท้าทายเนี่ยผมนี่แหละที่คุณผู้ชมจะต้องรู้ไว้ก่อนเลยคือ การท้าทายผมให้ เก้า เต็ม สิบ คือมันเล่นยาก คือมันเล่นยากในส่วนของคำตอบ โอเคไหมคุณผู้ชม คือคำตอบเนี่ยอ่าต้องบอกไว้ก่อนเลยมีอยู่คำตอบอยู่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ คือเราไม่ได้เจอบ่อยนะคำตอบอะแต่ถ้าคุณผู้ชมเจอแล้วคุณผู้ชมเลือกผิด เกมจะจบทันที คิดภาพออกไหม คือเกมแม่งอยู่ๆจะอยากจะจบก็จบเลยถ้าเราเลือกคำตอบผิดนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสิ่งที่คุณผู้ชมจะต้องรู้เลยคือถ้าเราอ่าเลือกผิดเนี่ยมันจะตัดบทจบแล้วก็เข้ามาที่ main menu หลัก แล้วถ้าเกิดเรา save ไม่ทันเนี่ย คือเราก็จะต้องมาเล่น save ที่เรา save ไว้ก่อนหน้า หรืออ่าแนะนำว่ามันจะมี auto save อยู่นะครับ ให้เราเนี่ยไปโหลด คือไปโหลด save เดิมจาก auto save คือมันจะอ่า save ในเวลาไหนบ้าง มันก็จะสุ่มๆมาให้เราเนาะ ซึ่งแต่แนะนำว่าให้ทุกคนเนี่ย save ไว้ก่อนนะครับ ในส่วนของบางคำตอบที่ทุกคนคิดว่าเออแม่งมันต้องเลือกดีๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ คือก็แนะนำมา save ไว้ก่อนนะ เพราะว่าไม่งั้นแม่งพอเลือกผิดปุ๊บเกมจบก็จบไปเลยแบบนี้เลยนะ <laughs> โคตรเซ็งเลยนะครับ ส่วนเรื่องระบบอื่นๆก็โอเคนะ ในส่วนของเกมนี้เขาให้ออกมาทำออกมาดีนะ ในรวมๆแล้ว performance ของเขาก็ดีมากเลยนะครับ ผมชอบมากเลยเกมนี้นะครับ มันมีหลากหลายความตื่นเต้นด้วยนะ ก็ในส่วนของคะแนนรวมที่ผมให้เกมนี้ก็คือ เก้า นะครับ ที่จริงจะให้ เก้าจุดห้า เก้าจุดห้า เลยแหละ แต่ว่ามันไปติดไอ้ตรงคำตอบไอ้การท้าทายนี่แหละ เออนะ ซึ่งมันมีไม่เยอะนะครับ บอกไว้ก่อนเลย คือมันมีน้อยมาก น้อยมากๆเลยนะครับ อาจจะไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำของคำตอบนะครับ หรืออาจจะไม่ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ซึ่งผมเจอไปหนึ่งคำตอบนะครับ ที่โดนมา ซึ่งเพิ่งเริ่มเล่นเกมไปได้ไม่ไกลเองนะครับ ก็เจอแล้วเนาะ ก็ลองดูนะครับว่า อ่า เราจะได้รู้นะว่าเราจะต้องจัดการเรื่องพวกนี้ยังไงก่อนเนาะ แนะนำมา save ไว้ก่อนนะครับ ในคำตอบที่มันควรจะ save นะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับ คะแนนรวมที่ให้ไปก็ เก้า เต็ม สิบ นะ ซึ่งก็เป็นเกมที่ดีพอสมควรเลยเนาะสำหรับ อี พี ที่ สามสิบแปด นะครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ใน อี พี ที่ สามสิบเก้า นะ ว่าจะเป็นเกมอะไรต่อไปนะครับ ก็ติดตามรับชมกันได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับ แล้วเจอกันใหม่ใน อี พี หน้า ขอให้สนุกแล้วก็ enjoy ครับผม